สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี กับการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 18-22 มกราคม 2564 สำหรับสถานการณ์ด้านคุ้มครองแรงงาน มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน 17 ราย เป็นเงิน 887,622 บาท 23 สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 9 ราย เป็นเงิน 147,720 บาท และเจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานี ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จังหวัดปทุมธานี และออกตรวจสถานประกอบกิจการแบบบูรณาการ เพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กอรมนจังหวัดปทุมธานี ตำรวจภูธรจังหวัด ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด และปกครองจังหวัดจำนวน 3 แห่ง ในพื้นที่อำเภอลำลูกกา ลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 941 คน เป็นลูกจ้างไทยจำนวน 638 คน ลูกจ้างต่างด้าวจำนวน 303 คน ด้านแรงงานสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานีดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งจำนวน 1 แห่งของสถานประกอบกิจการประเภท บริการขนส่งสินค้าทางบก ระหว่างวันที่ 18-22 มกราคม 2564 สสค.ปทุมธานี ได้ดำเนินการสำรวจแรงงานต่างด้าว และมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยได้ตรวจสอบและประสานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจำนวน 23 แห่ง ลูกจ้างรวมทั้งหมด 3,678 คน เป็นลูกจ้างไทยจำนวน 2,573 คน ลูกจ้างต่างด้าวจำนวน 1,105 คน และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามสสค.ปทุมธานีได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน